สามารถตั้งรับแสงอาทิตย์อย่างนี้ได้เลยนะครับ แผงโซลาร์เซลล์ FrankTech นี่ ชาร์จไปด้วยนะครับ ให้พลังงานไปด้วย ครับเราก็มาดู product ตัวใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นแผงโซลาร์เซลล์ชื่อ FrankTech SC สิบเก้า อ่า Solar Charger นะครับ FrankTech SC สิบเก้า Solar Charger เป็นโซลาร์เซลล์สำหรับชาร์จโทรศัพท์มือถือนะครับ ตัวนี้สามารถอ่าเรียกว่า maximum คือ สามจุดห้า วัตต์นะครับ สูงสุดไฟออกสูงสุดอยู่ที่ หก โวลต์นะครับ หก โวลต์ กระแสอยู่ที่ ศูนย์จุดหก แอมป์นะครับ สูงสุดได้ เจ็ด ศูนย์จุดศูนย์ โวลต์นะครับ ตัวนี้ อ่าก็การใช้งานก็ อ่าคุณสามารถห้อยตามที่ต่างๆได้นะครับ ห้อยไว้ในพื้นที่ต่างได้ หรือว่าตั้งนะครับ หรือว่าตั้ง ตั้งรับแสงนะครับ เป็นลักษณะประมาณนี้รับแสง ตัวสายก็จะแถมมากับตัวนี้นะครับส, สายสามารถชาร์จได้หลากหลายแบบนะครับ ตัวนี้ เป็นหัว ยู เอส บี ตัวนี้เป็นหัวเสียบ ยู เอส บี นะครับ คุณสามารถเสียบ เสียบอย่างนี้แล้วชาร์จ เรียกว่าชาร์จ อ่า ชาร์จ power bank นะครับ สมมุติว่าผมจะชาร์จ power bank นะครับ อ่า นี่ เสียบปุ๊บ ชาร์จ power bank นะครับ ว่าเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูสาธิตกันครับว่าเป็นยังไงลักษณะบะ ลักษณะของ Solar Charger ตัวนี้ อ่า เป็นยังไงนะครับ ก็ ความกว้างอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ เซนนะครับ ยี่สิบ เซนนะครับ ยี่สิบห้า เซน อ่า กว้างยาวสูงนะครับ อยู่ที่ประมาณ สิบห้า สิบสี่ เซนนะครับ สิบสี่ เซน ก็มาดูกันครับว่าเป็นยังไงนะครับ สามารถตั้งรับแสงอาทิตย์อย่างนี้ได้เลยนะครับ แผงโซลาร์เซลล์ FrankTech นี่ ชาร์จไปด้วยนะครับ ให้พลังงานไปด้วย ตอนนี้เราตั้งรับพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ตัวสายไฟก็มาชาร์จนี้ ตรงนี้จะออกประมาณหนึ่งวัตต์ ห้าวัตต์นะครับ อ่า ออกประมาณ หกวัตต์นะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ ไฟก็ออกที่ ศูนย์จุดสอง แอมป์ สี่โวลต์นะครับ ก็ชาร์จ ก็ชาร์จ เรียกว่าชาร์จพลังงานไปด้วยนะครับ ตัวนี้เห็นไหม นี่ เราสามารถต่อสายยาวได้ครับ แผงโซลาร์เซลล์ FrankTech เอาไว้ในรถหลังรถนะครับ ไว้ชาร์จพลังงานแสงอาทิตย์ เวลาเราขับรถไปด้วยนะครับ หรือว่าจอดตากรถ รถจอดรถตากแดด หรือว่าจอดรถอยู่นะครับ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ นี่นะครับ สามารถต่อสายยาวได้นะครับ อ่ะ มาอยู่ไกลนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ นี่ จุดนี้ ไงครับ นี่ เห็นไหม ต่อยาวชาร์จ พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ อ่า โอเค